โอ้โห
โอ้โหเปิดมาตาแรกก็
ไอ้เหี้ยแล้ว
เป็นไรอ่ะโอ้โหด่านมือไอ้เหี้ย
เหี้ยแล้ว
แม่งดีนะชิปเป้นกูมีไอ้นี่แล้วอ่ะไม่งั้นไม่
ชิบหายกูไม่มีไรไม่ใช่
<laughs>
เหี้ย
ตามหลังมาเลยคุณซุด <laughs> โคตรเศร้าเลยแม่งเอ้ย
คุณทานช่วยด้วย
เราเราจัดอะ แล้วเจอ 9.3 9.7ด้วยนะมันเนี่ย 9.3
9.3
93อ่ะ
ไอ้ชินี่เกะกะ
ดี
คุณนาน คุณนานอยู่ไหนคุณนานอยู่ไหน
จ๋า
มองไม่เห็น
เออ
อ๋อเจอละ
โอ้โห
มีแฟร์เนาะโอเคมี
Get Light of อะไรวะ
Get rid of nine metal ไก
Get Rid of Night Battle Jack
เจน
<laughs>
แม่งไปจะเป็นวากทำไมวะนะ
อะไรจีน
ขอพอยจะปั่น
IXM
อุ้ย
<laughs>
อะ
อยู่นู่นละมาอยู่นู่นมาอยู่นู่นอะมาอยู่นู่น
โอ้ยแตก อาร์ตี้ลง
อ้า เดี๋ยวรี ไอ เอวไอ มาไอตายพร้อมกันมา <laughs> ช่วยเขาด้วยช่วยเขาด้วย ไอ้งานหยาบแล้วงานหยาบแล้ว เออ
สวัสดีจ้า
มาแข่ง
เวลาแห่งการกรีดร้อง
อาราโด
Clem!
ไอ้
Clem!
ไอ้ห่า
Krakata!
แม่งจะแย่ขนาดไหนวะ
Clem!
แม่งมาสี่ลำแม่ง
สภาพ
กูเจอ
อนาถพอสมควร
8 ตา 9 ตากูเจออาโดทุกตาแพ้ทุกตาอีก
Clem!
เออน่าจะไฟเตอร์หมดอะ
รีบทิ้งเลยแล้วกัน
ไปเอ้ยเจโก้เพิ่ง โอ้ยโอ้ยด้านข้างเหรอ
มองทางขวาไว้อะเนี่ยแถวๆเนี้ย
เฮ้ยอารีบอ
อาสามในป่าพี่อาสามในป่า
อาโดเหมือนกันดีกว่า หนึ่งจ้า
โอ้ยเดี๋ยวพัน เจาะจริงนะ
โอ้โห
มา สามเก็บทั้งหมดแล้วโด
สองหน้าโดนหนึ่งนะ
กูดคิวกูดคิวบอส จับ
ภาคพื้นภาคพื้นระวัง
โดนหนึ่ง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 
มีที34ด้วยนะ มีที34ด้วย
เรียบร้อย
โอเค โอ้
กลับไปเราไม่อยู่ละเราไม่อยู่ละเราไม่อยู่ละไป
มีเปล่าวะ
ไปเตอร์
พยายามจะรีบไป
โอเคน็อตมาแล้ว น็อต
โอเค โอ้โหเฮ้ย
เฮ้ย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 
ครับผม
เจอแล้ว
ไม่ใครไปเอเลยเหรอ
โอเคกลับบ้านแล้วนะ
มีเอกำลังยิงขึ้นไฟเราจากทางทิศเอ
เงียบซะ
ครับผม
เดี๋ยวโคดีนาน
ตรงน้ำ นี่ปะ นี่ปะอ๋ออ๋อไอซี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  บายบาย
เย่
นี่ไงวาเชียมันเดี๋ยวน็อตถอยก่อนเลย มันเกิดช้ามันเกิดช้ามันเกิดช้า
ใครมองเห็นเครื่องบินไหม
จะมีหาที่หลบก่อน
ขอทิศ มันดิ่งมามัน
ไอเชียตัวเดียวกัน
เอาพี่เลยผมไม่รู้ว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพลาดพี่ไม่บอกเอง
ฮัลโหลครับโดนไล่แล้วนะอะไรก็ว่านะ โกยิงอะไรอ่ะ
แล้วกูเกลียดเมฆมากเลยเนี่ยแม่งเมฆแม่งสว่างบ้างดำบ้างคืออะไรวะเนี่ย
ไอ้18ไม่น่า
อ๋อเจอแล้ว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 
ยักษ์
นี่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 ใช่ไหมใช่ไหม
ขอคำงามพี่
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
ไม่มีพวกผมอยู่ตรงนั้นไม่มีพวกผมอยู่นั้นนั่นก็น่าใช่แล้ว
อ่ะใช่แล้วแหละ
ยักษ์
เอาไปเต็มเลยเพื่อน
เอาไปเลย แมวเพราะไม่มีเขาหลบเขาไม่รอด
อ๋อโดนเดี๋ยว
แฮปปี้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 
เอาละ ปุงโกเฮ้ยเดี๋ยวปุงโกยึดเลยเดี๋ยวผมโทรมาให้ไปยึดเลย
ไม่แล้ว พี่จะพุ่งชนใส่มัน
เอาเลยพี่ปุงโกไป
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
หาไม่เจอไม่หาไม่เจอไม่รู้มันอยู่ไหน
อยู่หาที่กำลังไปมาคือตามเลย
อ่ะเห็นแล้ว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 
อยู่ไหนขอที่อยู่ไหน
ที่เปิดบูธได้เหรอ
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อยากเปิดบูธ
เป็นชุดนั่นแบบพี่
ตรงนี้คือตรงไหนอะพี่หาไม่เจอ
พิษ
อ๋อเนี่ยเจอ
เอาเลยเอาเลย
หางก็บูชิโดพี่หางก็บูชิโด
มาสิไอ้เหี้ยไม่ทัน
เฮ้ยมาไปมีมาแท้
โอ้โหแล้วอยู่ใกล้กันมาก
มานี่ไอ้ห่างหน่อยห่างหน่อยห่างหน่อยทั้งคู่ห่างหน่อย มันทิ้งระเบิดใส่ล่วง
เฮ้ย
โอ้
วู้
มีลำหนึ่ง
โอ้โหแล้ว
ไอ้
มีมาอีกลำนึงมีมาอีกลำนึงเมื่อกี้มีมาอีกลำนึง
ไม่มันไม่ทันแล้วมันไม่ทันแล้วชนะแล้วไม่ทันแล้ว
285
โอ้ มันมาแล้ว
ไม่รู้ผมจอดแล้วก็กดจีเรียบร้อยแล้ว
เนี่ยจริงจังจริงจังนะเนี่ย
แต่มาทางนี้เหรอ
booster ขึ้นไม่ได้
มา เรามาหลบตรงนี้ดีกว่า
มันไกลเกินไปมันไกลเกินไปยิงไม่ได้
เรามาหลบตรงนี้ดีกว่า
ครับ พี่ไม่ต้องขึ้น
เดี๋ยวควัน
พี่ไม่ต้องขึ้น
เดี๋ยวศัตรูเหรอ
ประตูดิ
ใช่
ไอ้เหี้ยศัตรูศัตรู
ไอ้ผมมากเลย
ไอ้เหี้ยศัตรู
ไอ้ผมมากเลย ไม่จอด
พี่ ไอ้แป๊บแป๊บนะพี่สุด
เรื่อยยิง
อ๋อโดนยิง
แป๊บแป๊บ
ได้กระสุนโดนยิง
Play safe กันก่อน
รู้สึกเหมือนจะมีเครื่องบินบินไปหาพวกคุณนะ
play safe กันก่อน
เออ
อ่ามีศัตรูกำลังบินตามผมหลังผมมาครับระยะประชิดเลย
พี่ทิ้ง พี่ทิ้งระเบิดแล้วก็รอให้เอยิงอ่ะ
พี่
ล่อมาเลยล่อ
ตาบี เลยพี่มาบีมาบีเลย
มาหลบว่ะ
ไม่ตอนนี้ผมอยู่แถวเอเอ้ยแถวสนามบินครับ
มาหลบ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 
โอเคพี่
มาหลบอยู่
ถ้าเกิดมานี่พี่มาเลย
ตอนนี้มันกลับ ตอนนี้มันเลี้ยวกลับไปแล้ว
มีคาราวอน2 MC81 นะ
โอเครับทราบ
สวัสดีน็อต
วันเด
สวัสดี
เดี๋ยว
เอาเต็มกระสุนดู
เฮ้ย
เข้าจุดเลยเข้าจุดเลยเข้าจุดเลยเราแต้มหมด
เฮ้ยชิบหายเดี๋ยว
เก็บสวยครับผม
โอ้ยเดี๋ยวโอ้โหดีดีเกือบ ไป80ไปหาสุดแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วผมกำลังล่อซื้ออยู่ล่อซื้ออยู่
เครื่องยนต์ไหม้
เราซื้อยาวเลยพี่
โอ้ย
รอซื้อเลยนะ
เมื่อกี้นี่เกือบเมื่อกี้เกิดให้ออฟแล้วเมื่อกี้เนี่ย
เราซื้อยาวเลย
พี่ซดข้างบนหัวพี่1,200กำลังอยู่หาพี่นะ
เอามึงแน่จริงมึงลงมาหากูเด้
ทางขวา
แน่ที่ผมมาหา
ไม่
บอมเบอร์
รถถังสู้ๆนะผมรอซื้อให้อยู่น็อตบินขึ้นได้นะ
พูดระบายคือ
ขึ้นไม่ได้
ไม่ได้
spot แล้ว spot แล้ว
ผมก็มีขึ้นไม่ได้นะพี่อันตราย พี่ซุดทำไมล่อมันมาหา มันรออยู่ข้างบนหัวนะ
ผม มึงมาลงมาดิมึงแน่จริงลงมาดิ
ไม่ลงมา
น็อตขึ้นได้สิเดี๋ยวทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
สวย
แต่ประเด็นก็คือ
ครับผมจอด
ไอ
ผมอยากขึ้นนะ
น็อต
ไอ
ผมอยากขึ้นนะ
ขึ้นดิ
เคนเห็น
ไม่ใช่
หินไหมเห็นไหม
พี่
อะไร
มาร์คข้างหน้าข้างหน้าเห็นปะยิงเลย
ผมไม่อยากขึ้นแต่ผมขึ้นไม่ได้ไงเดี๋ยวไม่มาลงมาอีกหาไง
มาให้เพื่อนเลย
gunner แตก gunner แตก
น็อต
gunner แตก commander ตาย
แป๊บนึงพี่
ชาร์จเลยชาร์จเลยชาร์จเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
โหลด
วัดยิงได้ไงวะ gunner แตกแล้วด้วย
พี่ซุดเครื่องบินเครื่องบินมันหาย
โอเค
ตาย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 มันตาย
คือเป็นหายไปเหรอ
เดี๋ยวครับผม
โอเค
โอเคคือ
มาแล้วเห็นได้
เครื่องบินหมดเครื่องบินหมดเครื่องบินไอ้รถถังหมดรถถังหมด
งั้นเดี๋ยว ผมรอซื้อเดี๋ยวผมรอซื้อนะทุกคน
อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปนะ
รอ
ตอนนี้เหลือแต่เครื่องบินใช่ไหม
ไปเหรอ
แต่เครื่องบินแล้ว
สองเครื่องบินสองลำ
แต่เครื่องบินครับผม
โอเค
โอ้ ภาคพื้นเพลียแล้วสินะ
งั้นเราก็บินราบพื้นเนาะ
ครับเคลียร์สวยตอนนี้
รอซื้อมานี่มาโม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 
ทิ้งแล้ว พี่ซูทิ้งระเบิดไปเลย
พี่ซุด ผมกับคุณน้องกำลัง take off นะ
เฮ้ยทิ้งนะดู
ไม่ต้อง
เฮ้ยมาแล้วเสียงมาแม่งเสียงมาจริง
เรื่อย
ทิ้งระเบิดไปเลยทิ้งระเบิดไปเลย
ๆได้นะ
แม่งมาจริงแม่งมาจริง
อุ้ย อุ้ยสองลำไปหาพี่แล้วอ่ะ
แม่งมาจริง
ทำไมเนี่ยตกใจหมด
หมดแรงเลย
เดี๋ยวไม่ได้คือเบรกก่อนดีไหมเนี่ยตาราง
ไอ้เหี้ยไอ้
ได้
มันไม่น่าเลยนะเฮ้ยเดี๋ยวเบรกก่อนเบรกก่อนคุณน็อตเบรกก่อนอันตรายเบรก
วู
เอ๊ะรถถังทุกคันแปลงร่างเป็น้เอ รถถังทุกคันแปลงร่างเป็นเอ
เบรกก่อน เบรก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 
ข้างหน้าข้างหน้า
วู
ก่อนเบรกก่อนเบรกก่อน้ เบรก
เออไม่
เบรกก็กดเจ
สวัสดีนัท
ทิ้งไปเพื่อน ทิ้งไปเลยทิ้งไปเลย
รอกดเจแล้วมึงมามึงรอกดเจเนี่ย
สวัสดีนางาโตะ
โอ้ยรอ พี่เนาะรอเสือมาหาผมเนี่ย
วู้
ไม่เป็นไรรถถังตู้เป็นเอด้วย
มันไม่มาจริงจังเลย
หล่อเสือมาอันตรายเนี่ย
เคแตกครับผม เคแตกครับสวยพี่
สวยเก่งมากครับ
นั่นแหละ thank you เอ็นอ้อฟเอ็นออฟกันเถอะ
วู
มาอีกลำมาอีกลำแล้วมาอีกลำแล้วอยู่345 345 345
นางาโตะ
แล้วใครบนลุง อ๋อเดี๋ยวก็มีสองลำเหรอเฮ้ยเฮ้ยงั้นเราอยู่ airfield กันไม่ไปไหนแล้ว
เฮ้ยมีระเบิดมีระเบิดระวังด้วย
กูได้คอเคอร์
ไม่โดน
ที่เขาไม่ เขาฮิต คอเคอร์เครื่องมันแตก
โก้ระวัง
ตามขนาดนั้น
ไม่ได้
ไม่ได้
ได้
โอเคดีมาก
เอมาแต่คองคูลเลอร์ยังไม่ตาย
เคสวยกับพี่ตุ๊ด
400 มา 400 มาเสริมตรงนี้ครับ400มาเสริมตรงนี้
ใช่
มีคองคูลเลอร์กับ400นะคองคูลเลอร์อยู่ข้างหน้า400อยู่
ข้างหน้า
หลังหิน
อ้าวไปข้างหน้าเลย
มีคนโดนยิงมีคนโดนยิง
เฮ้ย
โอเค
เฮ้ยระเบิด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 
เสียงที่ระเบิดใคร อ๋อทิ้งกูนี่เอง
โอ้ระเบิดใหญ่ด้วยระเบิดทูใช่ไหมเนี่ย
ไหนก็เนี่ย
เห็นไหมหลังเห็น
หน้าหลังเห็นไหมเห็นไหม เต็มตัว เฮ้ยนั่นแหละเฮ้ยยิงหามันเลยน่ายิงหามันเลย
ที่เห็นไหม
เอาเลย
เห็นแล้วจ้าแต่
เลี้ยวไปพอดี
เข้า
มันเลี้ยวไปพอดี
โอ้ทิ้งระเบิดทีนี่กระตุกเลย
ไม่เข้าอ่ะ
ชิบหาย
แล้วไป
ชิบหายชิบหายคานาโก
มันยิงสวนยิงสวนระวังนะ
ไม่เข้ายิงผมยิงมันไม่เข้าอ่ะ
แหม
เฮ้ยรถถังสี่คันเหรอ เออเหลือสี่คัน
ใจเย็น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  โฟกัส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 
ตอนนี้โก้เหลือ2ลูกนะ
ใช่
สองลูก
จากการสอง
เครื่องบินมันยังเหลือป่ะ
หมดแล้ว
อะไรโน่ไหมอ่ะ
มันอยู่ตรงเนี้ย ไอ้
รถถังสี่คัน
คลองอยู่เป็นเหลือง
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่
จริงเครื่องผมไม่น่ารอดแน่ๆดำเกือบทั้งเครื่องเลย
ตรงซุปมีคันหนึ่งเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ยชิบหายแล้วซุปไปไม่ได้นะไปไม่ได้
เครื่องยังไม่เป็นไร
400อ้อมขวาแล้วพี่
มีคนนึงกลับไปนี่
ความหวังของหมู่บ้านเว้ยโก้ความหวังของหมู่บ้าน
อยู่นี่ตัวนึงนะตัวนี้นี่ตัวนี้นี่นี่นี่
ไอเห็นแล้วไม่ต้องบอกก็ได้
ดีมาก
ได้พร้อมกันเลยอ่ะ
เรียบร้อย
ตรงซุปมีคันหนึ่งเดี๋ยวช่วย
ไอชิบหายกระสุนหมดอีก ฮัลโหลช่วย
ไอ้คอนโดอยู่
ไอเหี้ยกระสุนอีก
หน้านะคนวอนแถว
สี่
นาฬิกาวะ ประมาณ2 นาฬิกา 3 นาฬิกาหน้า
เอาตาย
ตอนนี้มันเลงคูคาบิดอยู่ตอนนี้มันกำลังหาแหละออกยิงเลย ออกยิงเอายิงเอายิงเอายิงนั่นแหละได้ยิงเลย หันข้างโบโบ
เหลืออีกหนึ่ง
คูคาบิดใช่ไหม
หมดแล้ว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 
ไปครับซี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 
อ๋อเคลียร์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 
ชนะแล้วชนะแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ไม่ต้องละ นี่ฮะตรงนี้คุณต้องบอกต้านี่มีตรงนี้
ถ้าเอไปถ้าเอไปพร้อมกันอ่ะเราไปหวังอยู่นะ
ใช่
บุญประชาพี่บุญประชาพันธ์มันเลย
ถ้าตัดปืนมันได้คือได้เลย
นั่นแหละครับพี่คนนี้
เนี่ยแต่แล้วนี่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 
อ๋อโอเคเห็นแล้ว
เดี๋ยวขอที่ลงก่อนประมาณ20 วิ
ปืนแตกปืนแตกปืนแตกมาแล้วปืนแตกแล้ว
สามเขาด้วยสามเขาด้วย
รอแป๊บครับรอแป๊บ
ยื้อหน่อยยื้อหน่อย
สามเข้าไวเข้าเลย
เออ
ตัดเบานิ่งมันด้วยนะ
สองคนยื้อสองคนยื้อ ยื้อหนึ่ง หนึ่ง
เออ สปิดไฟ
เดี๋ยวทันตายได้ไงอ่ะ
เฮ้ยทำไมมันซ่อมเร็วจังวะ
ถอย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 นรกถอย ไปเข้าอีกทางมันไปเข้าอีกทางมัน
นารุแกตายได้ อ๋อ
แต่ว่าพี่มันโดนมันยิง
ปืนมันแตกแล้วน่ะเข้าข้างยิงได้เลย น็อตอ่ะน็อตเข้าได้
มันโหลดเสร็จมันโหลดเสร็จมันโหลดเสร็จ มันซ่อมเสร็จมันซ่อมเสร็จ
ชิบหายแล้ว
จะรู้ไป โปเกมอนน้อยเร็ว
เอ้าทำไมมัน
ระวังเบลนิ่งมันนะเบลนิ่งมันยิงเข้าอยู่
ใช่ทำไมมันน้อย ไหนดิ
ตัดปืนมันตัดปืนมันตัดปืนมัน
เอ้า
เอ้าผ่านมาทำไม
สุดหมดพี่
หมดจุดหมดตัวตัดด่วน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 
หายแล้วเราก็ทำไงเดี๋ยวอ๋อ
อีกสัก5 วิอยู่ดีแม่งขึ้นมาตายงงงงเลยของ
ลองใช้ภาพพิสดารเออ
ลองยึกยืยึกยืแล้วที
ลงปกติเนี่ยก็ไถปืนแล้วมัน
ลองยึกยืยึกยื
เดี๋ยว
โอเคโอเคโอเค
ทำ นารุเข้ามาตัดปืนครับนารุเข้ามาตัดปืน
ครับ
วิ่งเข้ามาตัดปืน
เดี๋ยวเพิ่งผมอาร์ตี้ใส่มัน เดี๋ยวนารุโดอาร์ตี้ เข้ามาตัดปืนกันได้มาไอ้เฮียอาราโดมา หายแล้วอาราโดมา
อุ้ยรอด
อุ้ยเกือบ
ไม่ทันไม่ทัน
จริงๆมันได้ แต่เมื่อกี้เนี่ยไม่หาว่าเราตายงงก็
พี่เหรอ
ปืนพัง
อ๋อไม่ใช่ใช่เสียงของ วิโก้ก็ดิ
ระวังครับ
ไม่ทันแล้วปืนพังไปเรียบร้อยแล้ว คนปืนตายแล้ว
เดี๋ยว ในแชทนี่มันอะไรเนี่ย
เราทำไมยิงไม่เข้าอ่ะ
มันยิงไม่เข้าเลยพี่
มันต้องบอกว่ามันตายหา
ยิงไม่เข้าเลยนี่ขนาดจับขอเนี่ย
มันคืออะไรอ่ะรถถังอะไรอ่ะ
รถอร่อยกิน ไอ คุณบอกยิงตูดไม่เข้าเลย
อ๋อคานาบอนยิง ขี่โมจิ
เมื่อกี้ใครพูด
save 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 save
เดี๋ยวผมทิ้ง M18 นะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ปืนแตกรถกิจปืนแตก
ตัวแล้วพี่
เวน
ตัวสุดท้าย
อยู่ตรงนี้พี่ตรงผมนี่มาเหลืองมาเหลือง
ให้ได้ให้ได้ให้ได้
ทิ้งแล้วทิ้งแล้วทิ้งแล้ว
ยิงมาเลยพี่ตายคู่ช่างแม่งไม่สน
ทิ้งไฟเลย
อ้าวพลาด
พลาดพี่พลาดพี่อยู่นี่
เก็บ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 
เลย
ไม่ได้
ซ้ำซ้ำซ้ำ
3,000ขาด3,000ขาด3,000ขาดเร็วเลย
ไม่ตาย
เอาแท็กเอาแท็กแท็กให้
ขาดแล้ว
ไหนวะ
ขาดแล้วขาดแล้วขาดแล้ว
คนไหนวะอ๋อคนนี้เหรอโอเค
แท็กขาดแล้วแท็กขาดแล้ว
จะป้อที่ระเบิด
ฮันเซอร์ขอโทษ
มันพี่มาเลยขอชนะก็พอ
สวยพี่
สวย
เออ
เอาแต้ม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 
เอาแต้มเต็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 ม
แคปเร็วแคปเร็ว
เหลือ400 ATL 81
ใช่เหลืออาราโดเหลืออาราโดหนึ่ง
เหลือที่81เหลือ81คนเดียว
ยิงจรวดให้มันระเบิดอ่ะ
ไออาราโดเลยอาราโดเลย
เองอาราโด
เข้าบีแล้วนะ
ไอ
ไม่รู้อะไรอ่ะที่
ล่วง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 
ไปตัดปืนตัดแท็กตัดปืนแท็กคือก็เผาก็ได้ พยายามเอาแล้วกัน
ต้องยอม
ยิงจรวดมันอะยิงจรวดมัน
ข้างหน้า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  เออนั่นแหละเอาปืนเอาปืน ปืนได้ไหม จรวด จรวดจรวดจรวด
มันไม่ได้จรวด
เลย เลยเลยเลย
โอ้ได้เว้ย
สวยครับผม
ไหนวะ
ขอ9วิขออีก8วิอีก8วิอีก8วิ
กำลังไปกำลังไป
โอเค
ไปไหนกันดีเพื่อน
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
วันนี้แม่ไม่อยู่
ด้านซ้าย
แล้วรีบแอบแล้วพี่ตู่มันไปโหลดระเบิดมา
มันจะอ้อมด้านหลังแบบนั่นหรือเปล่า
อยู่
ระวังหลังสมมติเลย
อยู่ตรงนี้ ติดไปแย่จัง
ตรงไหนตรงไหน
ไอ จากไม้ที่ไหน ค่าเส้นระหว่างไอ้ D5 D6 อ่ะ D5 D6 อ่ะ
รู้สึกมันจะอ้อมหลังแบบหลังนู้นเลย
อยู่นี่คันนึง
ช่วยด้วยครับขอ support หน่อย
โอเคเดี๋ยวไปช่วย
มี support ได้ไหม
น็อตไปหาน็อตเลยไปหาน็อตไปหาน็อต
พี่สุดด้านซ้ายด้านซ้ายด้านซ้ายไทเกอร์ไทเกอร์
โอเค อะไร
แต่ข้างหน้าเจอเซนจูเรียน
อะไรคือการที่กระสุนไปแล้วแต่
มันยิงแล้วใช่ไหม
ยิงแล้วยิงแล้ว มี TCC 100แล้วก็เซนจูเรียนตรงนี้ครับผม
ที่ต้องไฟ
หนึ่ง
ปืนไม่พังปืนไม่พัง ปืนไม่พัง
ยื้อมันไว้นะยื้อมันไว้อย่าไปอ้อม
ไอ้เชี่ย
คิดไว้แล้วมันต้องมีอ้อม
น็อตตรงศพผมครับ TCC
เห็นแล้วเห็นแล้ว
น้องไปเลยเดี๋ยวผมเข้าเอง
ตรงรถไฟตรงรถไฟ
ไปไหมเออ แตกพังมันเห็นได้ไง
มีรถมาเสริมตรงนี้ไม่
เตรียม
มีรถมาเสริมมีรถมาเสริมแต่ไม่รู้ว่ารถอะไร
แตกพังทั้งคู่เลยนะตอนนี้
หาอยู่ข้างหลังเนี่ยโอ้ปืนพังสินะ
แท็กขาดสองข้างเลย
ไม่เอาโดนยิงแล้วโดนเผาอยู่
สวยสวยสวยโอเค
เออยิงยิง
ตัวนี้ตัวนี้ แพนเซอร์
เออทุกคน
แพนเซอร์ไปไหน
อย่าลืมว่ามันยังมีเครื่องบินอีกนะ
แพนเซอร์ล่อไปก่อนแพนเซอร์ล่อมันไว้
ยังรออยู่
เกี่ยวกันก่อนเลย
ล่วงล่วงหนึ่ง
ตู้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 ไอเคลื่อนเลยเคลื่อนเลยเคลื่อนเลย
ไป C คนหนึ่งไป C คนหนึ่งแล้วมา support ผมคนหนึ่ง
นบไป C
รอไปที
นู่นนู่นนู่นเห็นแล้ว
เอาตะจูนอยู่กับน็อตไว้ สวยโอเค
โอเคโอเคตู้สองตู้สองตู้สอง
สอง
นบจัดปืนใหญ่ยิงมาดิ
ปืนด้านบนหัว
โดนเหมือนเมื่อวาน
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วได้อยู่ได้อยู่หลบได้อยู่หลบอยู่หลบอยู่ลูกเล็ก
มีลูกเล็ก
ไม่อะไม่อะ
เดี๋ยวไม่ใช่อาราโดเหรอไม่ใช่อาราโดเหรอ
ไม่ใช่อาราโด
ยิงให้ได้นะยิงให้ได้นะ
อาราโด
นบอย่าหยุดนบอย่าหยุดนบ
อย่าหยุดยิงไม่อย่าหยุดยิง
แล้ววิ่งแล้ว
โดนโดนอีกนิดนึงจะโดนแล้วอีกนิดนึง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 
เอาให้ได้เอาให้ได้
เอ้ยจบ
ขวานมาด้วย
บึ้ม
หลอดเลยหลอดเลย
เกือบ
ถ้าเมื่อกี้ยิงไม่โดนที่โกรธนะเมื่อกี้ยิงไม่โดนโกรธเลยนะ
เออถ้าเมื่อกี้ยิงไม่โดนนี่โกรธเลยนะ
เกือบตาย
คือมันกำมัน
โยจะแบบเฉียดตายเลย
เกมแรกที่รอด
กำหมัด
โอ้ต้นโจถ้ายิงไม่โดนโกรธอ่ะ
จุด50บนหัวกับจุด50บนหัวคือ AA
ไม่ปืนหลักแต่หาคือเอ